โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์เช่นเคยเนาะ วันนี้มีพี่ๆนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะบอกว่าอยาก ได้เผ่าที่สามารถลงหมากตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วก็ดองหมากทิ้งไว้ จนถึงท้ายเกมได้นะครับจะเป็นเผ่าใดกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยผมต้องเกริ่นก่อนเนาะนี่เป็น rank Diamond นะครับยังต่ำๆอยู่นะครับเราอาจจะเล่นไม่ยากนะครับแล้วก็น่าจะเข้าใจด้วยเพื่อนๆที่หัดเล่นคาราโน่นะครับน่าจะเป็น rank Plat แล้วก็ Diamond ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยเอา ไอ ดี ที่เป็นแพลตินัมนะครับแล้วก็ Diamond นะครับมาทำส่วนมากเนาะ อ่ะ หมากจะมีดังนี้นะครับก็จะมีเผ่า carry ครับ carry หกนะสามารถทิ้งตั้งแต่ต้นเกมนะครับยันท้ายเกมได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นเผ่าแท้งหกตัวนะครับอันนี้ก็สะท้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า สะท้อนความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครยิงมานี่คือแบบเรายิงแตกหมดเลยเนาะ อ่ะเผ่านี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าผมจะเล่นแทงหรือว่า carry ดีเนาะ ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเลือกตัวนะครับ ดูเงินเรานะครับอย่าให้ต่ำกว่าห้าบาทนะครับเพราะว่าเราจะได้ turn แรกเนี่ยห้าบาท ถ้าเราได้อีกห้าบาทบวกอีกห้าบาทเราจะเป็นสิบบาทใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมมีเจ็ดบาทครับ ก็จะเป็นประมาณได้มาอีกห้าบาทนะครับก็จะเป็นสิบสองบาทนั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยนะครับเวลาเราจะเล่นแทงเนี่ยแทงหกนะครับเราต้องดูฮีโร่คู่ต่อสู้ก่อนนะครับว่า เขาเป็นกายภาพความเสียหายกายภาพทั้งหมดหรือเปล่านะครับถ้ามีความเสียหายเวทเนี่ยเราแพ้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะโอเคเราสะท้อนได้แต่กายภาพนะครับ อ่ะเมื่อหมากมาแบบนี้แล้วนะครับถ้าจะเล่นแทงหกจริงๆนะเราจะวัดใจนะครับเดี๋ยว turn นี้ผมเล่นแทงหกให้เพื่อนๆได้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นอะไรกันบ้างนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยว fight แรกนะครับเราต้องยอมแพ้ก่อนนะครับเพื่อที่จะดองเงินให้ครบสี่สิบบาทนะครับ turn นี้จะผมขอยอมแพ้ไว้ก่อนเลย มา เราทิ้งหมากทั้งหมดที่เรามีนะครับเพื่อที่จะยอมแพ้นะครับแล้วก็เก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ ประมาณ turn ที่ห้านะครับอ่าผมจะสวนกลับแล้ว แต่สวนกลับเนี่ยจะชนะหรือแพ้ต้องดูที่หมากเราด้วยนะครับถ้าเราได้หมากยังไม่ครบอ่าแท้งสี่ตัวก็ น่าจะแพ้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนนะครับ มา turn ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีหมากตัวไหนออกมานะครับแต่ผมจะไม่สุ่มนะครับหรือว่านิโรอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่ามันจะเสียหนึ่ง หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งเหรียญเนาะในการสุ่มเนี่ยผมต้องการเก็บอ่ะเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้มีสามสิบสี่เหรียญนะครับเราก็สามารถเลือกเก็บได้แล้ว สี่ตัวอ่ะ ก่อนอื่นเลยสี่ สี่ตัวที่เราจะเก็บเนี่ยเราต้องดู comp เราก่อนนะว่าเราจะเล่นอะไรนะครับแล้วก็ต้องหนักแน่นแล้วก็มั่นคงใน comp นั้นด้วยนะครับ เอาก่อนอื่นเลยนะครับผมจะเก็บแทงมาสองตัวนะครับทำไมถึงเก็บแทงมาสองตัวเพราะผมยังอยากที่จะแพ้อยู่นะครับ เราจะต้องแพ้ติดต่อกันประมาณ สามสี่ turn นะครับ อ่า จังหวะนี้ก็ถ้ายอมแพ้แล้ว เราได้ตัดหมากคู่ต่อสู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตัวสองตัวก็จะดีมากๆครับ มันทำให้เราเนี่ยเจ็บน้อยลงอ่าตัวอย่างอาทิเช่น fight เนี่ยผมลดสิบสองเลยนะ คือลดเยอะมากๆครับ ลดเยอะเพราะว่าอ่าทีมตรงข้ามนะครับ มีเบต้านะครับอ่าฮีโร่สี่บาทครับ แล้วก็มีโอเมนนะครับฮีโร่สี่บาทฮีโร่สี่บาทก็ทำให้เราเนี่ยลดเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่าตัวต่อมาได้แก่อ่ากิลเดอร์ครับสองตัวเก็บมาเลย แล้วก็ carry จริงๆต้องมีพวก fighter พวก carry อะไรแบบต้นเกมเลยนะ แต่ว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเก็บไฮยาเตะมาก่อนนะครับ เราก็ไม่สุ่มอะไรทั้งสิ้นนะ ลงกิลเดอร์ไปครับ แล้วก็ลงไฮยาเตะไปตรงกลาง แล้วก็เอาตัดเลือดให้ไฮยาเตะนะครับ ไปแทง ผมดันแทงขึ้นหน้าไม่ทันนะ แต่ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วเราก็อยากยอมแพ้อยู่ดีนะครับ แล้วก็ เราต้องการที่จะตัดหมากศัตรูเนี่ยให้ได้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับทำให้เราเนี่ยเจ็บน้อยลงยิ่งขึ้นนะครับ โอเคได้ไหมหนึ่งตัวสวยครับ เราได้แล้วนะครับหนึ่งตัว ตอนนี้เราเหลือแต้มอยู่ที่เจ็ดสิบหกนะครับ ใน turn ที่หกเนี่ยเราไม่ควรนะครับ เอช พี ต่ำกว่าห้าสิบนะครับอ่าเราต้องดอง เอช พี ให้ได้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นบอกเลยว่าบันเทิงและ turn นี้ก็น่าจะเจอ bot นะครับ เก็บกิลเดอร์สองดาวครับ เก็บไฮยาเตะมา แล้วก็สุ่มไปหนึ่งครั้งครับเหรียญเราค่อนข้างเยอะแล้วนะ เราได้ไฮยาเตะมาครับฟอร์เรนมาครับฟอร์เรนเนี่ยคือเอามาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเอามาแบกในช่วงต้นๆก่อนนะครับ เพราะว่ากว่าจะครบแท้งซีเนี่ยค่อนข้างยากนะครับฟอร์เรนตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ใส่ของให้เนาะเพราะว่า ไม่มีอะไรเหมาะสมกับฟลอเรนติโนเลยนะครับ ตัดเลือดนี่คงจะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วเขาพลังชีวิตน้อยด้วย ตรงนี้ให้ไฮยาเตะทำความเสียหายอยู่ด้านหลังจะดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่า item ต่อมาจะได้อะไรนะครับ ให้กิวใส่ไปเลยตัวสองดาว จริงๆแล้วแท้งหกอะครับ มันเก่งกับฮีโร่กายภาพนะอ่าลองดู turn ดีๆนะครับ เก่งกับฮีโร่กายภาพมากๆเลย อันดับหนึ่งนี่เป็นพลังงานและ อันดับสองพลังงานมาแล้ว ถ้าเขาเป็นกายภาพ carry นะผมชอบมากๆเลยรอดูนะ ถ้าเขาเป็นเวทนะเราต้องมีเอลล่อครับ แล้วก็มีแวนมาผสม comp นะครับ ไม่งั้นไม่ไหวนะ โดน damage เวทนี่บอกเลยว่าจุกๆนะครับ โอเค ถ้าได้สมุดเขียวจะดีมากนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สมุดเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเทลแอนนัสก็ไม่สำคัญกับเรานะครับ สุ่มหนึ่งครั้งครับ เก็บแทงมาทั้งหมดครับ แล้วก็ up level ไปเลย กิลเดอร์ยืนหลังอีกหนึ่งตัวครับ ต่อจากฟอร์เลยนะ มา เรามาดูกันจังหวะนี้เขามีนาคอสนาคอสจะตรงกับกิลเดอร์นะครับ จังหวะนี้ อ่ะโอเค ข้ามกิลเดอร์มาหาไฮยาเตะนะครับ ตรงนี้ก็ต้องการตัดหมากเหมือนเดิมครับ ตรงนี้รอบที่สามนะครับ อ่า turn เนี่ยเราต้องการที่จะแพ้นะครับ แต่ว่าถ้าชนะก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าชนะหมายถึงว่า comp เราเริ่มเริ่มเริ่มดีและเริ่มตึงและอะไรประมาณนี้มา เรายอมแพ้นะครับ จนเหรียญเราเนี่ยมี สี่สิบ เหรียญแล้วนะครับ คือขั้นต่ำเนี่ยเราจะไม่ให้เหรียญเรา drop เกิน สี่สิบ นะครับ อ่าจนถึงเลเวลแปดนะครับอ่าหลังจากเลเวลแปดเนี่ยเราจะใช้เหรียญค่อนข้างเยอะและในการหาฮีโร่นะครับทำให้เป็นแท้งหกนะครับในรอบเลเวลแปดนะครับ ตรงนี้เอาสมุดเขียวมาก่อนครับ แล้วก็ น่าจะต้องจ่ายให้กับไฮยาเตะก่อนนะครับ เพราะไฮยาเตะเนี่ยคือฮีโร่ที่คุ้มมากๆนะครับสำหรับการใช้สมุดเขียวนะครับ ทำให้ skill ของเขาเนี่ยรี cooldown เร็วนะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อ่ะ ตัวถัดมาแท้งช้างไม่ได้อยู่ใน comp tank นะครับ ช้างเป็นอ่า พลังชีวิตนะครับ โอเคไอริครับน่าสนใจ สุ่มหนึ่งครั้งครับฟลอเรนติโนครับ แล้วก็ซีเนียล ตรงนี้แท้งเรามีอาร์เซเนียลลงไปครับ แล้วก็ไอริครับอยู่ด้านหลัง มาโอเค ในส่วนของอ่าซีเนียลเนี่ยเขาจะมีในในส่วนของการนะครับฮิวเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ไอริบวกอ่าไฮยาเตะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเนี่ยลองดูนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูได้ comp นินจาครับทำให้เราเนี่ยลดเกราะคู่ต่อสู้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากๆเลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มา โอเคจังหวะนี้ไฮยาเตะสมุดเขียวครับบอกเลยว่าน่าจะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ฟรีมากๆด้วยครับจังหวะนี้ก็น่าจะชนะไม่ยากนะครับ จริงๆแล้วโชคชะตาเนี่ยเหมือนเข้าข้างเราด้วยนะครับมอบสมุดเขียวกับไฮยาเตะสองดาวนะครับ แน่นอนครับซีเนียลมาหนึ่งตัวและยอนเราไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าถ้าเลือกเก็บนะเลือกเก็บได้ครับเพราะยอนเป็นฮีโร่ที่แบกในช่วงต้นเกมกลางเกมได้เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาถัดมากิลเดอร์มาแล้วครับแล้วก็ไอรีหนึ่งตัวนะครับลูกไม่ได้ใช้จริงๆนะถ้าเล่นแทงจริงๆอ่ะไม่ได้ใช้ถ้าว่าเราจะเล่น mage อ่ะเราเอาลูกมาแบกต้นเกมกลางเกมอันเนี้ยได้อ่า ต่อมาฟลอเรนติโนนะครับจะเข้า comp กับไอริยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับหรือว่าจะเอายอนมาติดเซนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เซนเรามีสองแล้วซึ่งเกินอยู่นะครับ ตัวที่ขายได้จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับตัวที่ต้องการเก็บนะครับผมจะแยกไว้ซ้ายมือนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดแจงเลยนะครับว่าเราจะมีความเข้าใจแบบไหนอะไรยังไงเนาะ เลือกเก็บไว้ได้นะครับในกระดานของเรา อ่ะจังหวะนี้นะครับถ้าไฮเตะทำ damage อย่างต่อเนื่องนี่บอกเลยว่า auto win นะครับแต่ว่า ทีมตรงข้ามเองก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะไหวอยู่นะจังหวะนี้มีไอรินะครับเข้าไปป่วนแผงหลังทำให้เทวนัสนะครับยังติดพะวงอยู่กับ ตัว assassin ของเราอยู่นะครับ จังหวะนี้ไฮเตะก็ทำ damage ได้อย่างฟรีมากๆเลยนะครับทำให้เราชนะ top สามไปได้นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวมาดู turn ถัดไปกันนะครับ ว่าเราจะเจอ top หนึ่งกันตอนไหนนะครับ top หนึ่งคะแนนยังเหลือหนึ่งร้อยอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าตึงมากๆนะครับจังหวะนี้นอร์แมนออกมา สามตัว ไม่ได้ใช้นอร์แมนจริงๆนะเดี๋ยวขอสุ่มไปหนึ่งครั้งครับ โอเคได้แทงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ อืมแทงสี่นี่น่าโอเคนะแล้วก็ทิ้ง fighter ไปเลย แต่ยังสะท้อนได้แค่เท่าไหร่บวกเจ็ดร้อยห้าสิบเกาะ มันจะได้เกาะนะถ้าได้ถ้าได้สี่ตัวเนี่ย ได้ค่าเกาะมาเจ็ดห้าศูนย์แต่ว่าถ้าหกตัวจะได้สะท้อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคสะท้อนกายภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตึงจะจัดละ มา หลังจากนี้เราก็ดูนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนมาเสริมกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้แทงนะครับหกตัวเนาะ ถ้าเจอความเสียหายเวทจริงๆนะครับแต่ผมลองเช็คดูก่อน ถ้ามีความเสียหายเวทจริงๆเอาเออร์ล่อแล้วก็ลิกเตอร์ครับเอามารวม comp นะครับเออร์ล่อลิกเตอร์แวนสามตัวเนี่ยเอามารวม comp เราจะได้ในส่วนของการกายภาพนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การความเสียหายเวทด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเป็นสายสะท้อนอย่างเดียวนะครับ ป้องกันความเสียหายเวทบวกกับสะท้อน damage กายภาพด้วยนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย damage เยอะๆเรายิ่งชอบนะครับเพราะมันจะสะท้อนให้เขาตายเองนั่นเองเนาะ อ่ะฟอเรนสองดาวครับแล้วก็ลองสุ่มไปหนึ่งครั้ง คิวเดอร์มาครับยอนมาครับ แล้วก็ up level ไปเลยครับให้เหลือสี่สิบเหรียญนะ ยอนลงครับ โอเคย้ายยอน เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับเจ้ายอนเนี่ยมาอยู่อ่ามุมซ้ายนะครับเพราะว่าจะได้หลบเนี่ย damage คู่ต่อสู้ด้วยนะครับนะ ไอรีนี่รอขายไปเลยนะครับแล้วก็ยอนไว้ตรงนี้ก่อน คิวเดอร์น่าจะได้สามดาวนะ ดูทรงและ เดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้เหลือเจ้าหมึกนะครับแล้วก็เทนอันนี้เอาสะท้อนครับยังไงเราก็สะท้อนเลยให้มันสะท้อนแบบ แจ่มๆไปเลย มารอบที่สิบห้าเราจะเจอ item อีกหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวรอลุ้นของรอบที่สิบห้าด้วยนะครับ โอเคซีเนียลสองดาวครับย้ายของมาเลยโอเคโอเคเก็บให้หมดครับตัวนี้เราได้แทงทั้งหมดแล้ว เก็บมาครับตัวนี้สวยเออร์ล่อเก็บมาครับเผื่อได้ใช้นะ อืมสองดาวตัวนี้หนึ่งสองสาม ลงแทนยอนไปก่อนครับยอนแยกออกมา นี่นะแล้วก็แยกของมาให้อ่าซีเนียลหมดเลยครับ ซีเนียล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 แล้วให้ซีเนียลยืนหน้าไปเลย กิวนี่น่าจะโอเคอยู่แทน อยู่หลังฟอร์โอเคฟอร์จะจิ้มไหมให้ไฮเตะคุ้มกว่าถ้ามีพลังงานจะให้ฟอร์ได้จิ้มอยู่นะครับ ตัวนี้ฟอร์สองดาวแล้วหน้าลงแล้วก็ไอรินี่ก็ยังน่าใช้อยู่นะ ลัมเบอร์นี่รอ up level ครับแล้วก็ปลาหมึกนี่รอลงเลย ปลาหมึกเดี๋ยวรอสองดาวลงแล้วก็เก็บไอ้แวนไว้เก็บเออร์รอไว้นะครับทำเผื่อกันเวทด้วยอะไรประมาณนี้เผื่อเขา เหลี่ยมนะครับใช้พลังเวทสู้เรานะครับเพราะว่าเห็นเราเป็นกายภาพนะครับเราจะแพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแรงต่ำๆถ้าเขาคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยเราจะเล่นแบบแท้งหกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เอาเวทมาด้วยนะครับแต่ไม่แน่นะครับเขาอาจจะดองเวทก็ได้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้เราเอาโอฟมาเลยนะโอเคครับ เอาโอฟให้กับฟลอเรนติโนนะครับได้เสียบเปิดเลยนะครับอ่าให้เปิดแทงไปเลย แล้วก็ตัดเลือดนี่ยังใช้กับไฮเตะอยู่นะครับให้ทำความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าอยู่ด้านหลังนะครับ มาดูฮีโร่ถัดไปกันดีกว่า ตอนนี้ได้ยอนสองดาวครับเก็บไว้ครับไฮเตะไม่ได้ใช้ถึงขั้น หลังเกมนะแต่จะใช้แวนเออร์ล่อแล้วก็ลิกเตอร์มากกว่านะครับ ตรงนี้ up level ไปเลยครับให้เหลือสี่สิบเหรียญเหมือนเดิมนะ มาเดี๋ยวรอลุ้นไฟนี้กันก่อนครับ อืมเอาตัวนี้ยืนหน้าดีกว่า มาโอเคอ่ะจังหวะนี้ก็น่าจะชนะไม่ยากนะครับ เพราะว่าเจ้าซีเนียลเนี่ยทำความเสียหายได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สะท้อน damage จากเกราะสะท้อนที่เรามีนะครับ แล้วก็ไฮเตะเนี่ยก็ยังทำความเสียหายได้จากด้านหลังนะครับ โดยที่เขาเนี่ยมีสมุดเขียวนั่นเองเนาะ
ครับแต่ตอนนี้จุดสำคัญก็คือเราต้องได้อ่าเออร์ลอนะครับแล้วก็ลิกเตอร์แล้วก็แวนนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้แวนนะครับแล้วก็ลิกเตอร์เออร์ลอเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าคู่ต่อสู้นะครับเปลี่ยนเป็น mage เนี่ยเราแพ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีสิทธิ์ได้โต้เถียงเลยนะครับตรงนี้ต้องรอนะครับสามกันเวทด้วยนะครับจึงจะสามารถชนะล้วนได้เนาะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะเราได้ในส่วนของ เออร์ลอมาอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ อ่ะหมากนี้ก็อัพกระดานไปครับ ให้เหลือสี่สิบเหรียญเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคแล้วตอนนี้เราก็จะมีอยู่สี่สิบเอ็ดเหรียญแล้วครับแล้วก็หมากเรานี่ค่อนข้างที่จะพอนะครับตอนนี้เราเหลือแค่เทนนะครับแล้วปลาหมึกก็มีแล้วแต่ว่าปลาหมึกเรายังดาวเดียวอยู่นะครับไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับถ้าขายนะผมเลือกขายยอนนะ อ่ะแต่ก่อนที่ขายยอนนะผมจะขายไอริก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้เซนด้วยนะครับตัวนี้อ่าที่เหตุผลที่ผมไม่ลงยอนไปนะเพราะเรามีไฮเตะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอรินี่ทำในส่วนของค่าของ fighter ด้วยนะครับจะได้ค่าพลังโจมตี pure นะครับอ่าเป็นกายภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของเกราะด้วยนะครับในส่วนของอ่า fighter นะครับนี่ก็จะเป็นของ fighter เนาะอ่าได้เกราะครับบวกพลังโจมตีมานะครับอ่าสองตัวนะครับได้พลังโจมตีมาแปดสิบนะครับบวกเกราะ หนึ่งพันอ่าอะไรประมาณนี้อ่า ทำให้แทงของเราเนี่ยยืนได้นานยิ่งขึ้นนะครับแทงอยู่แล้วก็ได้พลังชีวิตเยอะได้ค่าเกราะเยอะแถมยังได้ comp fighter ทำให้เกราะเขาเยอะยิ่งขึ้นด้วยนะครับอะไรประมาณนั้น ตอนนี้มีหกสิบเหรียญนะครับผมจะเลือกอัพกระดานไปก่อนที่ผมจะสุ่มนะครับ โอเคเราเหลือสี่สิบเหรียญเพียวๆถ้วนๆแล้ว ต่อมาเราจะลงตัวไหนเออร์รอเอาโอเคเราลงยอนเลย ไฟนี้ลงยอนเลย ได้ carry สองด้วยนะครับน่าจะคุ้มที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าลงแทงห้าก็ยังไม่ได้เทนอยู่ดีต้องรอเทนก่อนนะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเราเจอ top four และอ่ะจังหวะนี้เราอยู่ที่สองแล้ว มาถ้าไฮเตะผมไม่โดนลวงนะครับบอกเลยว่า auto win มากๆเลยนะครับจังหวะนี้ระวังซิลนะไฮเตะ ระวังซิลฟอร์เรนมาแล้วเพื่อน โอเคช้างเหนียวมากครับจังหวะนี้ดูสูสีกันมากๆนะครับแต่ว่าพลังชีวิตผมจะหมดแล้วนะครับจะมาไฮเตะยังไงเพื่อนโอเคย้อนย้อนทูเรนทูเรนเพื่อนยิงติดเซนไหมถ้าติดเซนย้อนชนะนะครับเฮ้ยทูเรนพลังชีวิตจะเต็มแล้วเฮ้ย มานามันเต็มว่าเฮ้ยติดเซนติดเซนติดเซนทุกคนติดเซนว่าน่าจะชนะนะครับโอเคเราชนะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ชนะติดต่อกันมาอยู่ที่แปดรอบแล้วนะครับได้เหรียญเพิ่มเยอะมากๆและเทนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ เจ้าเทนมาแล้วครับผมจะให้อ่ะแทงหกผมลงทำงานเลยแทงหกผมทำงานแล้ว แล้วก็ฟอเรนติโนอย่างนั้นเหรอเอาโอฟให้กับซีเนียลไปเลย แล้วก็เอายอนมาข้างหลังดีกว่าครับ นี่นะสลับแบบนี้เลย มา เรายังมีเจ้ายอนอยู่นะครับเออโอเค แล้วก็ฮายาเตะเนี่ยอาจจะได้ ล้มเลิกนะครับ ความตั้งใจของ ฮายาแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องหาของให้ยอนสักชิ้นหนึ่งแล้ว เออร์ล่อเรามาแล้วนะครับเออร์ล่อต่อโฟเรนเราหมดประโยชน์แล้ว แล้วก็ไอดีเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวหมากที่ไม่ได้ใช้เราสามารถขายทิ้งได้เลยนะ โอเคนะครับ ถามหาของให้ยอนนะครับ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโบเคนอย่างนั้นเหรอ เคียวโบเคน หรือจะเอาโบเคนไปให้เทนดีวะ แล้วให้เทนเข้าไปสับด้านหลัง น่าสนใจนะ น่าสนใจ น่าสนใจ ถ้างั้นเราให้กับ เทนไปเลยแล้วกัน แต่เทนจะต้องยืนหน้าแบบนี้ โอเค เพราะเทนจะต้องสลับตัวออกไปนะครับ อืม และฮายาเตะจะต้องฉีกเข้ามามุมครับ เพื่อหลบ damage คู่ต่อสู้ สุ่มหนึ่งครั้งไม่ได้ตัวที่อยากได้ครับ อัพกระดานไปครับ ให้เหลือสี่สิบเหลือเหมือนเดิมนะ ต่อไปเราจะหาปลาหมึกทำให้เป็นสองดาวครับ แล้วก็หา ลัมเบอร์เพิ่มนะครับ กิลเดอร์จะสามดาวและขาดสองตัว โอเค จังหวะนี้เราได้สะท้อนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไฮยาเตะไม่ตายนะเราได้ความเสียหายฟรีเลยจากไฮยาเตะด้วยนะครับ ผมยังคงให้สมุดเขียวกับไฮยาเตะอยู่นะ ตอนนี้กำลังคิดว่าจะให้อ่า ของกับอืมซีเนียลด้วยนะครับ ถ้าซีเนียลมีสมุดเขียวนะเขาจะฮิลแบบรัวๆเลย โอเคครับ จริงๆแล้วเราจะต้องชนะคู่ต่อสู้นะ ถ้าไม่ชนะก็เสมอ ก็มีสองอย่างนี้แหละครับ อาจจะไม่ได้แพ้นะครับ เพราะว่าพลังชีวิตของเรากับค่าเกราะเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ถ้าเล่น comp tank เนี่ย นอกจากแบบว่าที่เราฆ่าเขาไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็จะเสมอนะครับ แต่ถ้าเราแต้มนำเนี่ย บอกเลยว่ายังไงเขาก็แพ้คะแนนเราอยู่ดีนะครับ ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่หนึ่งแล้วนะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเลือกกันเวทนะครับ ให้กับอืม เทนก็น่าให้นะ งั้นเลือกให้กับเทนดีกว่าครับ แล้วก็ปลาหมึกมาละ เดี๋ยวเก็บเทลไว้ก่อน อืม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 เอาแวนมาครับ กันเวทนี้ให้กับ ซีเนียลก่อนเลยนะครับ ซีเนียลซีเนียลแทนโอ๊บ แล้วก็สมุดเขียวให้กับซีเนียลแทน ไอ อาร์ ไปเลย เดี๋ยว สะท้อนนี่ก็เดี๋ยวคอยเอาไปให้เทนนะครับ เข้าไปข้างหลัง เพื่อให้ carry เขาตีนะครับ ตัวบางตีเนาะ อืม น่าจะประมาณนี้ก่อนครับ แล้วก็โอ๊บตัวนี้น่าจะ อืม ตัวไหนคุ้มอ่ะ เทนดิ ให้เทนไปเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฮเตะออกนะครับ เอาเออร์ลอลงไปแทนครับ แล้วก็ แวนนะครับ ในรอบที่เก้านะ เนี่ยเห็นไหม เวลาจะหมดแล้ว แต่ผมยังปิดเขาไม่ลงนะครับ คือมันไม่แพ้หรอก คือเราเองอ่ะไม่แพ้ครับ แล้วก็จบสกอร์ได้ยากมากด้วยนะครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้เขาจะแพ้คะแนนเราเองมากกว่านะครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยวได้เทลไปหนึ่งตัว เดี๋ยวเราขาย ฮายาเตะออกเลยแล้วก็เอาเทลลงมาแทนก่อนครับ โอเค จริงๆเทลสมุดเขียวนี่เก่งมากนะ แล้วก็ตัดเลือดให้ยอนไปครับ อ่ะ แล้วก็อัพเลเวลไปเลยนะ อัพกระดานไปก่อนครับ ให้เหลือสี่สิบเหรียญเหมือนเดิมครับ ยังไม่อัพหมดนะ ตอนนี้เทลค่อนค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ถ้าปลาหมึกสองดาวน่ะดีมากๆเลยครับ วางตรงซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ทำให้เขาแบบสาดคู่ต่อสู้ติด stun ทั้งกระดานได้เลย มาจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ มีความเสียหายเวทอยู่นะ บ้านนี้มีความเสียหายเวทอยู่นะ เดี๋ยวเจอแวนกับเออร์ล่อลงนะครับ ได้ความเสียหายเวทด้วยนะครับ เออได้การสถานะเวทด้วยนะครับ โอ้โห ไฟนี้กระดานสะเทือนเลยนะครับ กระดานสะเทือนเลยนะครับ ผมจะแพ้หรือไม่นะครับ จะแพ้หรือไม่นะครับ จังหวะนี้เหลือสิบสี่วินะครับ น่าจะไปนะครับ จังหวะนี้เหลือเทนตัวเดียวนะครับ เทนไม่มีการเวทด้วย ตัดโป้งนะครับ จังหวะนี้ โอเคนะครับ โลสองตัวนะครับ แล้วก็เลือดเต็มอยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับนาคอสนะครับ อ่า มา ห้าสิบเก้านะครับ จะลดลงเท่าไหร่กันนะครับ เรามาดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราเหลือ สี่สิบห้า แต้มนะครับ เหลือแค่ทำฮีโร่ให้เป็นสองดาวก็น่าจะโอเคแล้ว มา ตัวนี้น่าจะขายลัมเบอร์ไปเลยนะครับ หมากน่าจะหายากแล้ว เราเก็บเทนมาก่อนครับ แล้วก็อัพกระดานไปครับ turn ที่ยี่สิบแล้ว อืม มา น่าจะเจอบอทนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะเจอบอทแล้ว ยังไม่ ยังไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ เดี๋ยวรอไปแบบนี้ก่อน แล้วก็รอลงแวนครับ แล้วก็เออร์ล่อไปก่อนนะครับ แทนเทลนะครับ กับยอนเลย เราจะได้ความเสียหาย เออกันความเสียหายเวทด้วยนะครับ มากระดานสะเทือนเลย หลังจาก turn ที่สิบเก้าเนี่ย เราจะเจอบอทแล้ว จังหวะนี้เราเจอคู่ต่อสู้นะครับ ตาที่สิบเก้า รอบที่สิบเก้าเนี่ย ก็คือเจออีกหนึ่ง fight แล้วก็รอบยี่สิบเนี่ย เราจะได้ item เพิ่มแล้ว เราลองดูนะครับว่าจะได้อะไร โอ้โห กระดานสะเทือน พระเจ้านะครับ นี่ก็น่า ถ้าเสมอนี่เราก็ชนะนะครับ เขาเหลือแค่สี่แต้มนะครับ โอเค เสมอครับ เราเองถ้าเป็นเผ่าแทงล้วนเนาะ ก็พูดง่ายๆอ่ะ damage มันน้อยอ่ะ ก็คือแทงก็คือแทงอ่ะ เออ ถ้าเข้าใจกันง่ายๆอ่ะ ก็คือฮีโร่เกาะเยอะ พลังชีวิตเยอะอะ แต่ว่าการจบสกอร์ไม่ได้สวย ลิกเตอร์มาครับ เก็บ ซีโน่ยังไม่ได้เก็บเพิ่มนะครับ เดี๋ยว คืนนี้ต้องจัดแจงตัวแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ แล้วก็เอาลิกเตอร์ลงไปก่อนครับ แทนจอนไปเลย แล้วก็แวนครับ ตัวนี้เราได้กันเวทครบแล้ว เหลือแค่ปรับมุมมองนะครับ มุมตัวว่าเราจะวางยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อันเนี้ยให้กับ เอ่อ เจ้าแวนไปเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้ไม่มี item อะไรมากขนาดนั้น เทวนานี่น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ น่าจะต้องขายทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราทำฮีโร่สามดาวดีกว่า มาอันดับนี้ก็อันดับหนึ่งก็น่าจะ มี เหมือนเขาจะเล่นตัดเลือดยังไงไม่รู้นะเขามีเอลแล้วมีเปิด damage มาเลยพลังงานเต็มแล้วก็มี น่าจะตัดเลือดนะครับดูทรงละ มา เรามาดูฮีโร่กันเลย ตอนนี้ดู item ก่อน ตายเกิดนี่ผม อืม ให้ใครดีอะ ให้แวนเหรอดูมุมเลย เราหาตัวสองดาวก็ต่อนะครับ มาเจออันดับหนึ่งครับจังหวะนี้เขามีห้าสิบหกแต้มเรามี สามสิบเก้าแต้มนะครับตรงนี้เรามีการเวทขึ้นมานะครับลองดูนะว่าจะไหวกับเวทหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ damage หลักๆเขามีกับเทวนาถค่อนข้างสูงนะครับเทวนาถลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการสะท้อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับแล้วก็มีในส่วนของการ damage เวทด้วยนะครับจังหวะนี้ซีเนียล heal สวยมากๆครับจังหวะนี้ซีเนียล heal ได้ไหมซีเนียล จังหวะนี้เรามีแค่แวนนะครับแวนเราหนึ่งดาวแล้วก็ไม่มี item ตีเร็วด้วยนะครับทำให้เราเนี่ย พ่ายแพ้เป็นในที่สุดนะครับเพราะว่าแพ้แวนเราอ่ะมันไม่มี damage เว้ยเออนะเราต้องหาของให้แวนบ้างแล้วนะครับเพราะว่าแวนอ่ะจริงๆก็ต้องใช้นะครับในส่วนของ critical แล้วก็การโจมตีเร็วนะครับถ้าไม่มี item เลยสักชิ้นเนี่ยลำบากมากๆเลยครับ นะ เดี๋ยวเราจะเอาของแดงบ้างหาของให้แวนได้เล่นมากนะครับจังหวะนี้ก็เอาดาบสายฟ้าก็ได้ครับให้แวนไปก่อนนะครับให้ตีช็อตนะครับอ่า ช็อตจากสายฟ้านะครับ อ่า ต่อมาก็ริกเตอร์มาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็มาเราดูตอนนี้สุ่มตัวหาตัวไปเลยครับหมดเลยนะหมดหน้าตักไปเลยครับ ต่อไปเราจะไม่มีหวังได้ ได้เล่นแล้วทุกคน ลัมเบอร์เราไม่เล่นนะครับ ไปต่อเลย อืม เพนสองดาว ปลาหมึกสองดาว มาเรามาดู turn นี้ก่อนว่าจะยังไงครับ เดี๋ยวดูตานี้ก่อนแล้วก็ ยอนไม่ใช้จริงๆนะ กิลเดอร์เหลือตัวเดียวนะครับจะสามดาวแล้ว โอเคเราได้สะท้อนมาค่อนข้างดีครับจังหวะนี้เขามีฮีโร่เหลือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับจังหวะนี้ เราจะไหวหรือเปล่านะครับกับเทนนะครับเทนสุดท้ายเพื่อนโอ้โหโดนแช่แบบนี้เสียเปรียบมากๆครับผู้ชมนะมีหวังแพ้เลยนะครับผู้ชมนะสับได้ไหม หรือว่าผมจะเอาไตเกิดไปให้เทนเล่นดีกว่าทุกคน เทนหน้าเกิดมากๆทุกคน ไม่ต้องสะท้อนแล้วก็ให้ตัวหน้ามาสะท้อน damage ไปเลยเอาปลาหมึกมายืนหน้าเลยไหม เอามารับแล้วซีเนียลยืนค้ำอยู่ด้านหลังอะ โดนเยอะมากเว้ยจังหวะนี้เหลือเจ็ดแต้มแล้วผู้ชมนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับริกเตอร์มาละ เราก็ให้ปลาหมึกเนี่ยมายืนข้างหน้ารอศาสตร์เลยแล้วก็ซีเนียลเนี่ยรอยืน ยืนซับไปเลย แล้วก็นี่ไงเออรอมานี้เลย เฮ้ยแต่แวนเรายังไม่ส่งดาวเลยทุกคน เราต้องรีบหาตัวละไม่ทันแล้วนะ ถ้า fight นี้คือตาสุดท้ายเราแพ้นะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับสำหรับการวางหมากตั้งแต่ต้นเกมนะครับ คนไหนที่แบบไม่อยากปรับเปลี่ยนเยอะก็ประมาณนี้เลยนะครับคนนะ ก็วางหมากประมาณนี้ได้เลยนะครับ เทนมา แวนอยู่ไหนเพื่อน ซีเนียล แวนหายากจัดเรือสองเหรียญละกิลเดอร์ไม่ออกเลยว่ะอีกแค่ตัวเดียวเอง มาจังหวะนี้เจอกับนะครับอันดับที่สองนะครับลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ฮีโร่เราก็ได้เพิ่มดาวมาที่เรียบร้อยนะครับแทงนี่เองก็เจอ damage เวทนะบอกเลยว่าเจ็บจัดๆนะครับจังหวะนี้ซีเนียลเราได้ฮิวไหมเพื่อนถ้าซีเนียลไม่ได้ฮิวนี่บอกเลยว่าเละนะครับ จังหวะนี้แวนเรายังหนึ่งดาวอยู่นะครับความเสียหายยังไม่ได้เยอะขนาดที่แบบจะล้มคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับ เพียงแค่เอามารวม comp นะครับทำให้ comp เราเนี่ย มีเผ่ากันเวทด้วยนะครับหกแทงนะครับหก Demon Hunt นะครับได้หก Hunter นะครับ Demon Hunter เราก็จะได้ในส่วนของการเวทนะครับแล้วก็เกาะสะท้อนความเสียหายนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเรายังมีชีวิตที่จะไปต่อนะครับผมอยากได้แวนอะ กับกิลเดอร์ครับให้มันครบแวนมาละ กิลเดอร์ได้ไหมเพื่อนโอ้โหหมดเหรียญแล้วอะ ลัมเบอร์ไม่เอานะเราลองกดดูก่อน คิวไม่มาว่ะคิวตัวเดียวเลยอะถ้าได้คิวอีกตัวนะ โอเคนี่มีตายเกิดมีโอฟได้เปิด ทีนี้เราซับด้านหลังปลาหมึกต้องได้นะปลาหมึกต้องได้เปิดด้วย ปลาหมึกต้องได้เปิดด้วยนะครับไม่งั้นไม่ได้เล่นนะครับซิลเข้าหลังมาลุมเออร์รอดด้านหลังนะครับโอ้โหจังหวะนี้ปลาหมึกไม่ได้ skill เลยซีเนียลเราจะล้มแล้วนะครับจังหวะนี้ ซีเนียลเราได้ heal หนึ่งครั้งนะครับจังหวะนี้เราเจออันดับที่หนึ่งแล้วนะครับจังหวะนี้จะไหวหรือเปล่านะครับเรามาลุ้นกันดูนะครับคุณผู้ชมนะเอาใจช่วยผมด้วยนะครับจังหวะนี้เทนสับเพื่อนเป้งนะครับจังหวะนี้ล้มไปที่เรียบร้อยครับเทนมีตายเกิดน่าจะไหวอยู่นะสับอีกทีเพื่อนสับอีกทีโอ้โหเทนล้ม จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงเพื่อนเทนได้สับไหม สามหนึ่งเพื่อนสามหนึ่งแต่เราล้มมากๆตูมนะครับโอ้โหเหมือนเขาจะมีเคียวปะ ชนะไปที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้น่าจะจบสกอร์ได้หรือเปล่านะครับเหลือที่สิบสองแต้มนะครับนี่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ win นะครับสำหรับหกแท้งของผมนะคนไหนที่อยาก เอาไปลองเล่นดูก็สามารถเก็บของได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับจนไปถึงนะครับท้ายเกมได้เลยเนาะ อ่ะสรุปแล้วเนาะ comp เราเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะแต่ว่า comp เขาเยอะกว่าเราอีกนะครับแล้วก็เราน่ะเลือกเก็บหกแท้งนะครับเพื่อที่จะทำความเสียหายนะครับ สะท้อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เกาะมาอีก หนึ่งพันหกร้อย นะแล้วก็ป้องกันนะครับกันเวทอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับได้เซนสองครับโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเซนเซนสองนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเล่น comp นะครับนี่ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะเพื่อนๆนะหรือว่าจะเอาเป็น สาม ดี ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ skill เยอะขึ้นมี damage สวนนะครับ อันนี้ก็เป็นกันล้วนๆเลยนะครับกันกัน damage กายภาพกันเวทนะครับคนไหนที่ชอบสไตล์นี้ก็สามารถเอาไปเลือกเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้พี่อาร์มด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้พี่อาร์มทำคลิป comp ไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย